สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนสิงหาคม เป็นของชาวราศีมิถุน การดูดวงอ่ะเป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนตรง บางคนก็ไม่ตรง ด้วยการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่น หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราพูดว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีมิถุนเป็นไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่งวินาศก่อน วินาศเนี่ยหมายถึง เอ่อ เรียกหมายถึงการปกปิดก็ได้ ความลับก็ได้ คนใกล้ตัว หรือสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนก็ได้ สิ่งลี้ลับก็ได้ แล้วก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วยนะคะ อ่ะ แล้วทีเนี้ยในตำแหน่งวินาศคุณมีดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้อีกหกปี ในหกปีเนี่ยมฤตยูเป็นเรื่องของอะไรบ้าง เป็นเรื่องของการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งที่ไม่คาดคิด ภัยธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับก็ได้ สิ่งต่างๆที่กล่าวถึงเนี่ยจะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำบุญกุศลของคนมากน้อยเพียงใด ก็ต้องลองสังเกตดูว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมของแต่ละคนนะคะ คือสามารถบอกได้เป็นไกด์ไลน์นะ ถ้าโอเค คนที่เกิดในสิ่งที่ดีก็ดี แต่คนที่เกิดในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย ลองกลับมาเครียดลองมาเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิต ของที่เราใช้อยู่ ลองเปลี่ยนใหม่ ลองทำอะไรที่แบบดีๆเนี่ย นะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะ อ่า ทีนี้พอวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ย มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศอีก ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตนิกับกัมมะ ปัตตนิอยู่ในวินาศนะให้มองสองมุมก่อน มุมบวกก็คือสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณได้ คือใคร อ่า เขาเรียกว่า คู่ครองคุณน่ะ คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย คู่ครองคุณเนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณ แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ย คู่ครองคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคน รวมถึงอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะ อันนี้คือก็ต้องนะ แต่ถ้ายกตัวอย่างเนี่ย สมมุติว่าคู่ครองคุณใครที่ทำงานเกี่ยวกันอาชีพ การใช้เสียง หรือพวกสื่อออนไลน์นี่คือก็ต้องลองว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ รวมถึงโรคภัยคือเจ็บคอ หวัดลงคอ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ แต่เพียงเป็นยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็ ดาวสีเองเป็นดาวเจริญกรรมะด้วยมีหรือมีนาศ นะ ในมุมบวกเนี่ยนะมองว่า คุณน่ะจะต้องไปรับผิดชอบงานที่มีอะไรนะ งานที่เป็นความลับ หรือบางคนต้องไปทำงานอยู่เบื้องหลัง บางคนก็ต้องไปทำงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นก็ได้ โครงสร้างเยอะอะไรซับซ้อนของแต่ละคนนะนะ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนี่ก็ต้องไปดูว่านโยบายของแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้าง บางคนการงานคุณอาจต้องเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวก็ได้ แต่ถ้ามุมลบเนี่ยมันถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย เช่น การงานของคุณต้องมีการ ก็เรียกว่ามีการแก้ไขเกิดขึ้นก็ได้ หรือ การงานคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณ ไม่สบายได้ ไม่สบายจากอะไรอย่างเงี้ย ที่ยกตัวอย่างความเครียดหรือเราโดยอาชีพเราแล้วเนี่ยเป็นพิธีกรไหม ไปเป็นวิทยากรไหม เดินสายเยอะไหม ใช้เสียงเยอะ เจ็บคอ หวัดลงคอ คือแล้วตอนนี้ก็หน้าฝนด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคน แต่ก็คือรักษาหายได้ อีกมุมนึงเนี่ยดาวพฤษฎีเองอ่ะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงาม การทำบุญกุศลของแต่ละคนที่ทำกันมา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ รวมถึงครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย และได้บอกว่าไอ้ที่ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคุณทำความดี ทำอะไรที่ไม่ผิดกฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ หรือในหนึ่งปีที่ดาวพฤษฎีอยู่ตำแหน่งเนี้ย คุณก็ทำความดีของคุณ ทำอะไรที่ถูกตัวบทกฎหมายนะ คิดว่า จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่ถ้าที่ผ่านมา เราทำอะไรที่ไม่ ถูกกฎระเบียบ หรือในหนึ่งปี เนี่ย ถ้าเราทำอะไรที่ถูกกฎระเบียบอีกอะ มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นยังไง ถ้าเกิดขึ้นปัญหาตรงนั้นสามารถแก้ไขได้เหมือนกัน หรือถ้า ในกรณีที่เหตุสุดวิสัยจริงๆอะ ถ้าเรามีคู่กรณีไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ คุณก็ต้องใช้ตัวกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือมีเรื่องทนายความเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ดาวพุธกันมั่ง ดาวพุธ เออ เดี๋ยวเตือนเรื่องการงานนิดนึง การงานน่ะ คิดว่าบางคนน่ะ อยากจะออก ลาออกจากที่ทำงานมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย อย่าเพิ่งออก ทำที่เดิมก่อน คุณไปดูดวงว่ามีดวงทำธุรกิจเองกันบ้างไหม ถ้ามีก็ทำ แต่ถ้า แล้วก็ดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าไม่มีดวงที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย นำเงินเก็บไปซื้อเป็นพันธบัตร สลากกองทุนรวม ออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆ ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ ส่วนใครที่จะลาออกมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ คุณก็ต้องศึกษาธุรกิจให้เข้าใจ ถ้าคุณต่อยอดสำเร็จเนี่ย ธุรกิจแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ให้กลับ มาดู เขาเรียกว่า วิธี ปัญหาคุณนะว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองอ่ะ คุณมีวิถีชีวิตกันแบบไหน การทำงานอ่ะเป็นแบบไหน ดูเรื่องหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ละแผนกมีการยักยอกภายในไหม ตัวผลิตภัณฑ์ สิ่งที่ผ่านมาคือโควิดมันมีผลกระทบแน่ๆ ปัจจัยภายในเป็นปัจจัยที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะ ก็มีใครบ้าง ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ หรือจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ อ่าทีนี้มาที่ดาวพุธกันบ้าง ดาวพุธเนี่ยวันที่หนึ่งถึงสิบสองสิงหา ช่วงเนี้ย พุธเนี่ยยังพักองศาอยู่ ก็เลยให้ลองว่าในช่วงที่พุธพักองศาเราต้องระวังเรื่องของอะไรคำพูด การเจรจาต่างๆ รวมถึงการคอมเมนต์บนโลกออนไลน์ต่างๆ การติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็การโกหกหลอกลวง รวมถึงเอกสารสัญญาเช็ค ข่าวสารที่คุณได้ยินมาเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จ คุณก็ต้องเช็คกันให้ดีๆ รวมถึงเครื่องมือสื่อสารเราอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ อันนี้ก็ดูดวงคุณนะ แต่พอวันที่ สิบสอง สิงหาไปแล้วเนี่ย อ๋อ ดาวพุธคุณเริ่มเดินหน้าแล้ว ดาวพุธเป็นดาวเจ้าอะไร เป็นดาวตัวตนของคุณกับพันธุ ก็มองว่าพอพุธเดินไปปุ๊บ คุณน่ะ การเงินคุณ การหารายได้ของคุณเริ่มเดินหน้า เริ่มเดินมีความคล่องตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มีช่องทางหาเงินได้เพิ่มขึ้นอีก และทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวที่เดินพันธุใช่ไหมคะ พันธุกระดุมพระ ก็บอกว่าใครที่เป็นนายหน้าซื้อขายบ้านรถที่ดินเนี่ย เออ อันเนี้ย ก็จะเริ่ม ดำ เอ่อ เรียกว่า เริ่ม เป็นไปด้วยดีแล้ว เริ่มขยับขึ้นมาละ ก่อนหน้านี้พักองศาใช่ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะช้า แต่ตอนนี้พอ สิบสอง สิงหาไปเนี่ย ดาวพุธเสด็จเดินหน้า การติดต่อต่างๆ เกี่ยวเรื่องการขายบ้านรถซื้อที่ดินเนี่ย ก็เริ่มคล่องตัวขึ้น หรือบางคนน่ะ จะได้ประโยชน์จาก ทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ บางคนจะมีหลักทรัพย์มั่นคง มากขึ้น บางคนจะมีรายได้พิเศษเกิดขึ้นด้วยนะ แล้วก็บางคนน่ะถ้ามีญาติพี่น้องหรือ เอ่อ มาอยู่ กับคุณด้วยเนี่ย จะได้บอกว่า บางคนดวงเขาอาจจะหนุนดวงคุณให้ทำมาค้าขายดีขึ้นก็ได้ ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ เรามาดูที่ เรื่องการเงินเนี่ยนะก็อยากเตือนว่า เพราะว่าชาวราศีมิถุนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวจันทร์ใช่ไหม ดาวจันทร์นี่ก็คือก็จะสองวันครึ่งเขาจะเปลี่ยนราศีทีหนึ่งก็มองว่า ชาวราศีมิถุนก็จะมีทั้งรายรับรายจ่ายผสมปนเปกัน ทุกเดือนนั่นแหละ ก็เลยอยากเตือนว่าถ้าชาวราศีมิถุนบางท่านที่มีเงินเก็บ เวลาคุณเกษียณนะคุณไม่เดือดร้อน แต่ถ้าชาวราศีมิถุนบางท่าน ปัจจุบันนี้คุณไม่มีเงินเก็บ คุณต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณว่าคุณใช้เงินแบบไหน ลองหาสาเหตุให้เจอนะคะ แล้วตั้งเป้าหมายไว้ว่าต่อไปนี้เราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยนี่เก็บเถอะค่ะ เงินเก็บอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ ถ้าคุณ มี มีไม่มีเงินเก็บเนี่ย ถ้าเราไม่มีลูกหลานดูแล ไม่มีญาติพี่น้องดูแล เวลาเกษียณไป คุณก็ต้องไปทำงานเพื่อแลกเงินใช่ไหมคะ ถึงเวลานั้นน่ะ สุขภาพร่างกายเราจะแข็งแรงเหมือนตอนสมัยหนุ่มๆสาวๆหรือเปล่า ส่วนใครที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ คุณทำบัญชี แล้วคุณก็ดูในบัญชีรายจ่ายคุณนะว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าเห็นเห็นนะก็คือมองว่าในเรื่องของ เอ่อ ทั้งหญิงทั้งชายนะ เหล้า บุหรี่ แล้วก็พวกซื้อของออนไลน์ ซื้อของกระจุกกระจิกอะ แล้วก็การซื้อลอตเตอรี่ การซื้อลอตเตอรี่เข้าใจว่าทุกคนต้องการถูกลอตเตอรี่กันหมดแหละ แต่ถ้าในพื้นชะตาเดิมของใครเนี่ยไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ยังไงก็ไม่ถูก นอกจาก เวลาดาวจรไปอยู่เรือนราภะ คุณมีโอกาสได้จากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้ซะทุกคนนะ บางคนน่ะมีคนเอาเงินสดมาให้ บางคนได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงาม รวมถึงบางคนก็ได้ลูกค้า บางคนก็ได้มิตรใหม่ บางคนได้ connection ก็ถึงบอกว่า ถ้าเรามองว่าถ้าอยากจะตัดจริงๆ ตัดตรงที่ซื้อลอตเตอรี่ก่อนไหม เอาเงี้ย ถ้าคุณมีโชค คุณซื้อซื้อแค่สองใบ คุณก็ถูก แต่ถ้าคุณไม่มีโชค คุณซื้อสิบใบมันก็ไม่ถูกนะ แล้วสิบใบเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองไปพิจารณากันดูนะ ว่าจะไปตัดรายจ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็น ออกมาเป็นเงินเก็บกันได้บ้าง อันนี้ก็ฝากไว้แล้วค่ะ ทีนี้ เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันบ้าง วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ย ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือน การเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ อยู่ในเรือนกระดุมพระ เออก็มองว่า จะ มีคน เพื่อนฝูง คนรอบตัว หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ทำให้คุณเสียเงิน เพื่อนอาจจะมายืมเงินคุณก็ได้ หรือบางคน อาจจะให้ไปค้ำประกันก็ได้นะ แล้วก็แต่ก็จะมีบางคนนะคะ ที่ได้เงินจากการติดต่อสื่อสาร หรือการออกพบปะสังคม อย่างบางคนที่ ร้านค้าที่เป็นร้านค้าได้ออกไป เช่าบูธขายของอย่างเงี้ย คือก็ได้การพบปะลูกค้าใช่ไหมคะ อันนี้คือให้ดูตามหน้างานของคุณ แต่การได้มาของคุณอะบางทีอะ มันต้องเหนื่อย ต้องฟันฝ่า มันถึงจะได้มา เพราะมหาจักรก็คือต้องฟันฝ่าต่างๆ ถึงจะได้ แต่พอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ย สาชะคุณไปอยู่ในเรือน ตัวเองในสาชะเป็นเกษตร เท่ากับว่าสิ่งที่คุณติดต่อสื่อสารมาก่อนหน้านี้ ถ้ายังไม่สำเร็จ วันที่ สิบเจ็ด แล้วน่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จขึ้น และตัวคุณก็อาจจะมีความที่ เป็นคนที่สามารถติดต่อประสานงานได้ดี ก็จะเกิดสิ่งดีๆกับคุณเอง รวมถึงบางคนสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งด้วยนะ ในช่วงที่ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ เรือนของตัวเองเนี่ย หรือญาติพี่น้อง พอ ญาติพี่น้องเองคนรอบตัวเพื่อนฝูงก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณด้วย บางคนก็อาจจะมีการได้ก็ไปเรียนรู้ไป อบรมพัฒนาตัวเองให้แบบดีขึ้น แต่ไปพัฒนาในด้านอะไร อาจจะต้องการใช้สื่อออนไลน์ก็ได้ เพราะสาชะมันก็หมายถึงสื่อออนไลน์ได้เหมือนกันนะ ก็ต้องไปดูก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะ อาจจะเก่งในเรื่องของการใช้เรื่อง เอ่อพวกในออนไลน์มากขึ้นก็ได้ หรือเอาการออนออนไลน์ของเราเนี่ยไปช่วยขายใช้ในการขายของ หรือการติดต่อต่างๆของแต่ละคนนะคะ เพราะมันเป็นเกษตรก็ทำให้ มันก็เป็นไปด้วยดีได้ ทีนี้เรามาที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์วันที่สองสิงหาเนี่ย ดาวศุกร์คุณจะย้ายไปอยู่ในเรือน อ่ะ ก็ดาวศุกร์เนี่ยที่สองสิงหาจะย้ายจาก อ่าราศีกรกฎไปที่ราศีสิงห์ไปอยู่ตรงตรงเนี้ยก็เป็น ดาวศุกร์เป็นดาวเจริญปุตตะกับวินาศปุตตะสาชะ ก็มองว่า ลูกหลานบุตรบริวารคุณอาจจะช่วยดูแลคุณแล้วก็เพื่อนฝูงคนรอบตัวของคุณเอง การ การพบปะสังสรรค์ต่างๆเนี่ย พูดง่ายๆว่า บุตรบริวารคุณใช้ได้คือต้อนรับแขกอย่างดีอะไรเงี้ย หรือบางคนน่ะ จะไม่ค่อยอยู่ติดที่เดินทางไปนู่นมานี่ตลอดเวลาและบางคนเองอาจจะมีการไปดูโครงการไปอบรมสัมมนาต่างๆอาจจะไปเกิด ไอเดียอะไรใหม่ๆกลับมาเอามาพัฒนาโครงการของคุณเองก็ได้หรือเอ่อเขาเรียกว่า ไปเจอ ความคิดอะไรใหม่ๆที่เราจะมาใช้ในเรื่องของ บริหารจัดการเรื่องของบุตรบริวารของคุณเองนะของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ทีเนี้ยดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวเจริญวินาศ มันก็จะมีความ เรียกว่าวินาศอยู่ในสาชะ บางครั้งอ่ะ อาจจะถ้าให้ทา มองว่าการติดต่อสื่อสารบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้อย่างไรก็ต้องตามหน้างานของแต่ละคน แต่นะคิดว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้นะเพราะอะไรเพราะศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนอาทิตย์เป็นคู่สมพลยังไงก็มีคนคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษา ในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะหรือบางคนเองก็จะได้พบมิตร ที่อายุน้อยกว่าจากการเนี่ยติดต่อสื่อสารการเดินทางพวกสื่อออนไลน์เงี้ยทีเนี้ย คือยุคสมัยเนี้ยกับสมัยก่อนมันต่างกันสมัยนี้คือ เจอคนง่ายก็ได้เป็นเพื่อนกันง่ายก็ต้องเช็คกันให้ดีๆนะเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารน่ะ เป็น ดาว ก็ได้ได้ตำแหน่งเป็นประกราชาโชคก็ถือว่าอยู่เกณฑ์ดีนะ วันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกสิงหาดาวอังคารอยู่ตรงนี้ ดาวอังคารเป็นดาวเจริญอริการาภะ อยู่ในเรือนวินาศก็ได้บอกว่าถ้าราภะวินาศเนี่ย บางคนน่ะจะมีโชคลาภ เกิดจากความเสียหายโชคลาภไม่คาดคิด โชคลาภลับๆไม่เปิดเผย อันนี้ก็ต้องไปดูว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรที่ไม่เปิดเผยนะ แต่ถ้ามุมลบเนี่ย ก็หมายถึงว่าบางคนน่ะไม่มีลาภเลย และทีเนี้ยดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจริญอรินะก็เลยมองว่า ถ้าในมุมบวกเนี่ยบางคนอาจจะมีการเรียกขยันซุ่มทำงานแบบลับๆไม่บอกใครก็ได้ แต่ถ้าในมุมลบปุ๊บเนี่ย ก็หมายถึงปัญหาสุขต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย เกิดกับคนใกล้ตัวของคุณเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ ก็เหตุสุดวิสัยจริงๆ ที่น้าบอกว่าถ้าไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีไม่ลงตัว มันก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูของแต่ละคนเลยนะ และทีนี้เราก็ดูที่ดาวพระราหูกันบ้าง ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ มาอยู่ในกัมมะ นั่นก็บอกว่า บางคนเนี่ยก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนในเรื่องของการงานคุณอยู่ เอ่อ แล้วรวมถึงฝากงานให้ บางคนก็จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและฝัน บางคนก็เอ่อมีเขาเรียก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งเสริมคอย support คุณในเรื่อง ของการงานด้วยก็ได้ บางคนก็อาจจะมีการ ติดต่อเรื่องของการเรียน หรือทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้ก็ยังมีเกณฑ์ได้อยู่นะ หรือบางคนน่ะ ได้เซ็นสัญญากับบริษัทต่างชาติก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวเสาร์กันมั่ง ดาวเสาร์อ่ะ เป็นดาวเจริญมรณะอยู่ในสุภะ มรณะในมุมบวกนั่นก็บอกว่า จะมีบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ทำให้ ตำแหน่งสุภะเนี่ย สุภะนี่หมายถึงเจ้านายก็ได้ หรือคุณพ่อก็ได้ หรือการเดินทาง การค้ำประกันตำแหน่งก็ได้นะ เนี่ย ถ้ามุมบวกจะมีบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอะ ทำให้ ยกตัวอย่างเจ้านายนะ ให้เจ้านายคุณมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางเกิดขึ้น ส่วนใครที่ทำธุรกิจการต่างประเทศ ธุรกิจความเป็นความตาย งานประกัน งานรับเหมาเนี่ย นะคิดว่ายังดีอยู่ และบางคนก็มีเกณฑ์ได้มรดก ถ้าเป็นมุมลบหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัย ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ทีเนี้ย ดาวเสาร์จะเข้าองศาใช่ไหม เอ่อ ประมาณสี่เดือนเนี่ย ในสี่เดือนเนี่ย ถ้าใครติดตติดต่ออะไรกันอยู่เกี่ยวเรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคิดว่า ดาวเสาร์พักเนี่ยอาจทำให้ทุกอย่างคุณน่ะมันช้าไป เดี๋ยวพอดาวเสาร์เดินหน้าทุกอย่างที่คุณติดต่อไว้มันก็จะเข้าเขาเรียก เข้าอยู่ระบบปกติ คือจะไม่ช้าละ เป็นไปตามขั้นตอนการดำเนินการต่างๆ แต่ที่นี้ในมุมมองนะนะมองว่าที่พระเสาร์เขาพักองศาเนี่ย เขาอาจจะให้คุณเนี่ย ทบทวนอะไรหลายอย่างไหม คือเราอาจจะเหนื่อยจาก เหนื่อยกับเรื่องของ การงานหรือเรื่องของ อ่า เรื่องอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เองที่เราต้องไปไปคอยดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ต้องคอยดูในเรื่องของการงานบางทีก็อาจจะความเหนื่อยต้องใช้ความอดทน เราก็มองว่าช่วงที่พระเสาร์พระองศาเนี่ยคุณอาจจะมีเวลาได้เป็นแค่มีเวลาได้กลับมาทบทวนตัวเองได้มีเวลาพักผ่อนบ้างอย่างน้อย เราก็ยังมีเวลาที่ได้ได้ดูซีรีส์ได้ฟังเพลงก็ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่พระเสาร์ยังไม่พักองศาทุกคนต้องทำงานเหนื่อย ทำงานเหนื่อยทั้งต้องอดทนหลายๆเรื่องนะเพราะของแต่ละคนเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะนั่นก็เลยบอกว่า หรือบางคนน่ะ ถ้าอย่างเงี้ยนะก็บอกว่าเออเรามีเวลาหน่อยละเราอาจจะไปเช็คสุขภาพร่างกายกันไหม ว่าเออมีเป็นอะไรเปล่าเพราะว่าเราทำงานหนักงานเยอะเออ สุขภาพเรายังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมไหมไขมันน้ำตาลอะไรขึ้นไหมอันนี้คือไปดูกันคือถือว่าเป็นโอกาสพักไปในตัวดีกว่านะมองตรงจุดนี้นะ หรือถ้าบางคนน่ะมีปัญหาจริงๆยังไงคุณก็ยังสามารถแก้ไขกันได้เพราะอะไรพระเสาร์ว่าอยู่ในเรือนพระราหู เขาเป็นคู่มิตรใหญ่ยังไงจะมีคน ช่วยแก้ไขให้คำปรึกษากับตัวคุณนะคะอันนี้คือดูของตัวคุณนะ ทีนี้วันที่หนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบสามสิงหาคมพระเกตอยู่ที่เรือน สุภาของคุณแสดงว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เองบางคนก็จะได้พบกับ คนทางไกล ก็ต้องดูนะว่าของแต่ละคนคือใคร บางคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของสุขภาพบ้าง เรื่องเอ่อโรคเก่ากำเริบก็ได้นะ พอวันที่สิบสามสิงหาเนี่ยดาวเกตไปอยู่ในเรือนปัตตนิเห็นไหม ทีเนี้ยดาวเกตอยู่ปัตตนิเนี่ย คนมีคู่คนมีแฟนคนคุยกันเนี่ย คู่ของคุณอาจจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลอะไรเกิดขึ้นก็ได้ หรือสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับนั้นรับก็ได้นะอันนี้เป็นความเชื่อนะ ส่วนตัวนะคะมิโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกนะคิดว่ามันจะมีบางคนที่สัมผัสเรื่องนี้ได้ ถ้าคนโสดเนี่ย ดาวเกตมาอยู่ตำแหน่งปัตตนิ คุณจะเจอชาวต่างชาติ พ่อไม้แม่ไม้แต่พ่อไม้แม่ไม้ดูกันดีๆนะว่าเขาเลิกกับคนเขาแล้วของของเขาแล้วหรือยัง ถ้าเขาเลิกกันแล้วโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาเลิกแค่แบบปากบอกว่าเลิกกันแต่จริงๆแล้วทางเนี่ย ทางกฎหมายเขายังไม่เลิกอันนี้ อย่าไปยุ่งดีที่สุดจะได้มีปัญหาตามมาอันนี้คือให้ฝากไว้นะคะส่วนใครที่หาคู่ผ่านแอปเองก็ต้องดูให้ดีๆ และใครที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ยลองไปนั่งดูดวงดู ไปดูว่าเรื่องความรักเราดีไหมถ้าดีก็มีไปแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่คุณจะได้มีเวลาไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตหาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยว แล้วก็ไม่ต้องไปเปย์ใคร เพราะสายเปย์ส่วนใหญ่จะผิดหวังมากกว่าสมหวัง ส่วนใครที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ ลองถามใจตัวเองให้ดีๆนะ ว่าคุณพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันได้หรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาเขามีข้อจำกัด นิสัย ไลฟ์สไตล์ ไปด้วยกันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ เรื่องของสุขภาพจะเป็นเรื่องของคอ หลอดลม โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู เครื่องเพศ ทั้งหญิงทั้งชาย ฟัน เข่า กระดูก โรคเกาต์ เส้นประสาท ออฟฟิศซินโดรม ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีอยู่ใช่ไหมคะ ลองสังเกตเรื่องของไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละ ออกแบบไหนได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ ห้ากิโล สักหกเดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้ว ก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรง ไปหน่อยแล้วจะคล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรง แล้วก็ขอเตือนเรื่องการไปดูหมอดู อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ของน้าเองนะ คือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ดูดวงไม่เป็น ก็แบบพวกคุณแหละ ชอบไปดูดวง ไปดูก็ถูกทักแล้วว่า มีเคราะห์นะ ต้องสะเดาะเคราะห์ ต้องตัดเล็บตัดผม ใช้เงินอีก สามพัน เราก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องการสะเดาะเคราะห์แบบนี้แล้ว ก็เลยไปทำบุญถวายสังฆทาน ก็สวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำทุกวันทุกวันนั่นแหละ แต่จังหวะชีวิตคนเรามันจะมีดีกับไม่ดี จังหวะที่ไม่ดี ผลปรากฏว่ามันมีปัญหาเข้ามา แต่ก็รอดจากปัญหาตรงนั้นได้ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ นั่นคือคิดว่าน่าจะเป็นจากบุญกุศลที่เราทำเนี่ย ทำให้เรารอดปัญหาตรงนั้นมาได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ทีนี้น่าเลยแนะนำว่าถ้าไปดูหมอแล้ว เกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ ไปทำบุญ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้ามาอาบ หรือผ้าถุงแม่คุณนะคะ นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ชายผ้าถุงพกเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เป็นการแก้เคล็ด อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่ทดลองทำดูก็ได้ไม่เสียหายไม่เสียเงิน และสิ่งที่ใกล้ตัวคุณคือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิแล้วกันนะคะ เอ่อ อย่างที่หลักสูตรที่น้าไปศึกษามาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะ เขาจะมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหน ก็มีที่เลือก หน้าผาก หัวใจ ท้อง คุณชอบอวัยวะส่วนไหน คุณก็ไว้ส่วนนั้น จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินเนี่ยเต็ม บางทีไม่ต้องเต็มหรอก ทุกคนนะต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆ หลักการเดียวกัน เวลานอนก็พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ โรคต่างๆเนี้ยจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้นะก็ขอพูดถึงเรื่องกรรมนะ กรรมมีสองประเภท คือกรรมดี กรรมไม่ดี กรรมมันคือการกระทำ กรรมของเราก็คือการกระทำของเรานี่แหละ ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ตามหลักศาสนาของแต่ละคนที่นับถือ หลักคำสอนพระพุทธเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่คุณเจอน่ะ เบาบางลงไป และจะเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง แต่ทุกคนเนี่ยก็จะเชื่อจากปากน้าไม่ได้ ทุกคนก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คือการทดลอง น้าก็ฝากไว้ละกัน สุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนสามารถรอดกันได้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ดูแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากคุณจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงอะไรเล็ดลอดเข้าบ้าง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ